สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านนะคะ และสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆ คนที่ติดตามนะจ๊ะ มื้อนี้ช่องสายฮาสายม่วนของเฮาก็มาลงสวนพริกให้ได้เบิ่งอีกมื้อหนึ่งนะจ๊ะเนาะ ก็จะมาเบิ่งว่าที่เฮาบำรุงไป นี่เนาะ เขาก็เหมือนกับเขาจะเริ่มมีหน่วยงามแดงแล้วนะจ๊ะเนาะ 2 เดือนกว่าแล้วนะคะ FC นี่นะจ๊ะ พริกก็จะเป็นสวยมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเพลี้ยดำนะจ๊ะ เพลี้ยดำ เพลี้ยดำกำลังระบาดนะคะ ดูนะคะ ดู เบิ่งหลานหนูเด้อ พี่นิชา พี่นิชามายืนต้นนี้สิ ให้ท่านผู้ชมดูสิลูก พี่นิชาสูงเท่าไหร่ พี่นิชาสูงเท่าไหร่ ดูนะคะ ต้นพริกต้นนี้สูงมากเลยนะจ๊ะ สูงใกล้จะถึงหัวน้องแล้วนะจ๊ะเนาะ ตอนแรกนี่ฟ้าพายุฝนมานี่หนักคือกันนะจ๊ะ แปลงนี้เนาะ ถ้า FC ท่านใดที่ติดตามนะจ๊ะ จะเห็นว่านางก็เจอพายุฝนมาหลายคือกัน เทิงโนรู เทิงพายุ สารพัดพายุนะจ๊ะเนาะ แต่พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่กำลังทดลองปลูกนะจ๊ะ เป็นพันธุ์ที่กำลังทดลองปลูกเนาะ ถ้าจังซี่แหละจ้ะ เหมือนกับเขาสูงเขาใหญ่คักนะจ๊ะเนาะ ต้นนี้เนาะ ดูความสูงของเขาเนาะ เกือบเมตร เมตรกว่าเลยนะคะ ต้นนี้เนาะ ต้นนี้เนาะจ้ะ ถ่ายรวมๆ ให้ดูนะคะ FC ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณพระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วนะคะ ก็มาเบิ่งว่าน้องเขาดอกกากซากกันนะจ๊ะ ค่ะ บ่คิดว่าเขาสิแตกออกได้ขนาดนี้นะจ๊ะ ต้นน้อยๆ อยู่นะจ๊ะเนาะ ตอนที่ว่าเจอพายุฝนนะจ๊ะ ก็บ่คิดว่าเขาสิใหญ่ได้ขนาดนี้เนาะ เฮียก็มาฉีดยาฆ่าเพลี้ยนะจ๊ะ ยังบ่ทันได้เก็บไปขายนะจ๊ะเนาะ ยังบ่ทันได้ออกสู่ท้องตลาดเนาะ เพลี้ยดำๆ เนี่ยลงหลายเลยจ้ะช่วงนี้เนาะ เพลี้ยดำๆ ลงหลาย เฮาก็ฉีดรักษาเขานะจ๊ะ ได้อยู่เนาะจ้ะ เอาเพลี้ยอยู่ อยู่เด้อบ่ จะสังเกตให้เบิ่งว่าเพลี้ยดำๆ นะจ๊ะ หลายหลายอีหลี ตายนะจ๊ะ ให้เบิ่งว่าใบเขานี่มันบานออกอยู่เนาะจ้ะ บานออกก็แสดงว่าเอาอยู่เนาะจ้ะ ผู้ใดที่มีปัญหาด้านเพลี้ยลงพริกช่วงนี้ก็ติดต่อได้เลยเด้อจ้ะ ก็ราคาก็ไม่แพงนะคะ แต่คุ้มอยู่นะคะ ถ้าใช้แล้วนะคะ แปลงนี้เนาะจ้ะ เป็นแปลงสุดท้ายของพริกฝน 2022 นะจ๊ะ ที่ว่าปลูกเนาะ ทางท้ายๆ โน่นก็จะเป็นต้นที่สามเนาะจ้ะ แต่ก็บ่อยากเชื่อว่าเขาสิแตกออกขนาดนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่เนาะ ถ่ายรวมๆ ให้เบิ่งนะจ้ะ มันก็มีต้นที่กำลังแตกนะจ้ะ ต้นที่กำลังแตก ต้นกำลังแตกอะ นี่เนาะจ้ะ โอ้ย งามอีหลีจ้ะ อยากให้ <laughs> ดูจ้ะ ออกมาต่างตาคักเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็เป็นยามมื้อแลงเนาะ นี่นะจ้ะ ใบเขาบานนะจ้ะ ใบเขาบานเนาะ อันนี้เป็นพันธุ์ที่ว่า ทดลองปลูกเด้อจ้ะ จำได้บ่จ้ะ ทางโน้นก็จะเป็นทางที่ว่าโละแล้วนะจ้ะเนาะ เบิดแล้ว เบิดให้เก็บแล้ว แปลงนี้ก็เป็นแปลงน้อยที่ว่า ที่เจอพายุมาหนักคือกันนะจ๊ะ แต่ก็บ่คิดว่าน้องสิแตก สิใหญ่ได้ขนาดนี้เนาะจ้ะ เฮียลาวเร่งเอาเนาะ เฮียลาวก็เร่งเอาคัก เร่งเอาเทิงดอก เร่งเอาเทิงต้น เร่งต้นให้ใหญ่ เร่งเอาเทิงยาเนาะจ้ะ เพลี้ยเนาะ ช่วงนี้เร่งได้เด้อจ้ะ เฮายังบ่ทันได้เก็บขาย บ่ทันได้ออกจากท้องตลาด เฮาก็เร่งได้เนาะจ้ะเนาะ นี่นะจ้ะ ก็มาถ่ายให้เบิ่งว่า คันฉีดแล้วเพลี้ยบ่ตายนี่ เขาสิบ่บานแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้ก็ได้ 2 เดือน 2 เดือนกว่าๆ นะจ๊ะ 2 เดือนกว่าๆ นะจ๊ะ 2 เดือนกว่า นี่เนาะ ถ่ายให้เบิ่งว่า ก็มีทาง FC เพิ่นก็ถามมาอยู่เนาะจ้ะ ว่าพริกเป็นจั่งใดเนาะ เพิ่นมาซื้อของ ก็บ่ได้ลงให้เพิ่นเบิ่งจักเทื่อเนาะ ลงแต่ช็อตสั้นให้เพิ่นเบิ่งเนาะจ้ะ บ่มีเวลาออกมา ก็มาหลกหญ้า มาฉีดยาอยู่จ้ะ แต่บ่มีเวลาออกมาเฮ็ดคลิป บ่มีเวลาออกมาเฮ็ดคลิป นิชามานี่สิ นิชาไปยืนนู่น นิชานี่สูงประมาณเท่าไหร่เนาะ
อยู่ไหน
นิชาสูงประมาณร้อยเท่าไหร่ลูก
120
120 ใช่ไหม นิชาไปอยู่นู่นนะจ๊ะ หลานนี่สูง 120 เซนนะจ๊ะ สูงใหญ่แตกกอดีดีจ้ะ พันธุ์นี่เนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นว่า เฮามารอลุ้นว่าหน่วยเขานี่สิได้บ่ สิใหญ่ส่ำใดเนาะจ้ะ สิได้น้ำหนักดีบ่ กดติดตามไว้เลยเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดเข้ามาชมก็กดติดตามไว้เด้อจ้า เดี๋ยวเก็บได้เท่าใดเราจะบอกว่าพันธุ์นี่ดีบ่ หนักบ่ หน่วยใหญ่บ่ จั่งซี้แหมจ้ะ แต่ว่าที่ว่าลงช็อตสั้นไปนะจ๊ะเนาะ ปลูกต้นเดียวคือจั่งได้ห้าต้น เขาสิแตกกิ่งออกสูงๆ เลยเด้อจ้ะ พันธุ์นี่ แตกกิ่งออกสูงคัก
ป้าอู
จ้า
อันนี้มันกำลังแตก
จ้า
เล็กอยู่เลย
ดอกเยอะมากเลยนะคะ FC
ไก่มันกินพริก
เนี่ยนะคะ
ไก่อะไรล่ะ นก
ใส่แล้วนี่หน่วยงามอยู่ใส่
นกกินแล้วก็เผ็ด
เดี๋ยวหาหน่วยงามให้เบิ่งเด้อจ้ะ นี่นะจ๊ะเนาะ เขาก็ลุยฟ้าลุยฝนลุยหมอกมาคักเนาะจ้ะ ลุยฟ้าลุยฝนหมอกลุยหมอกมาคักคือกัน ก็เลย เขาก็ได้ประมาณนี้แหละจ้ะ พริกของท่านผู้ชมเป็นแบบใดแน่เนาะจ้ะ งามบ่เนาะ
ตะไคร้ใบมะกรูด
นี่แหละจ้ะ
พี่ไปหาใบแดง
ถ่ายบรรยากาศรวมๆให้ได้เบิ่งนะจ้ะเนาะ ว่า <laughs> ยังเหลืออันนี้แหละจ้ะ เป็นแปลงที่ได้กำไรเนาะ กำไรอยู่นี่เด้อจ้ะที่เฮ็ด ไอ้ทางนั้นก็คือเป็นทุนไปนะจ้ะ เป็นทุนไป ทางนั้นก็คือได้ทุนคืน ทางนี้ก็คือเป็นกำไรนะจ๊ะเนาะ ทางนี้คือกำไรนะคะ ทางนี้คือกำไร กำไรอยู่นี่นะจ๊ะ กำไร บ่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ พริกก็เริ่มลงคักแล้วจ้ะ พริกเริ่มลงคักแล้ว
เด้อ
นี่นะจ๊ะ ถ่ายรวมๆให้ FC ได้ดูนะคะ
ก้มกัด
ลงมาเดี๋ยวพริกหักแล้ว ลงมาเดี๋ยวพริกหักนะ เดี๋ยวลุงด่านะ จ้า นู่นน่ะ ไป นะจ๊ะเนาะ ก็ออกมาถ่ายให้ FC ได้ชมนะคะ นี่นะจ๊ะ เขาเพิ่งจะเป็นหน่วย
ป้าอู
เขาเพิ่งจะเริ่มเป็นหน่วยนะจ๊ะ เขาเพิ่งจะเริ่มเป็นหน่วยงาม หน่วยอหย่าง
ป้าอู
เพิ่งเริ่มเป็นหน่วยงามเนาะ ก็ต้องมารอเบิ่งอีกจักอาทิตย์หนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาลงให้เบิ่ง เดี๋ยวจะมาลงให้ดู
ป้าอู ตรงนี้มีสีแดง
มันก็มีหน่วยที่มีหน่วยแดงกับที่เป็นบางต้นเนาะจ๊ะเนาะ นี่เนาะจ๊ะ โอ้ ออกมาชมความงามนะจ๊ะเนาะ เห็นจังซี่ก็ชื่นใจอยู่จ้ะ ขอเพียงว่าพายุบ่มาอีกนะจ๊ะเนาะ พายุฝนอย่ามาอีกเนาะ ภาวนาอย่าให้พายุฝนมาอีก นี่มันเสียบไม้ไว้บ่ทันได้ไล่มัดเลยนี่จ้ะ เสียบไม้ไว้บ่ทันได้ไล่มัด นี่เนาะจ้ะ ก็ประมาณ 1 ไร่นะคะ FC นี่นะจ๊ะ ถ่ายรวมๆให้ดูเนาะ ถ่ายรวมๆให้ FC ได้ดู เหลียวเห็นดอกก็ชื่นใจแล้วจ้า เหลียวเห็นดอกพริกก็ชื่นใจแล้วเนาะ เหลียวเห็นดอกน้องก็ชื่นใจแล้ว <laughs> เจอกัน EP หน้านะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ดูไปด้วยกันนะคะ ว่าจะได้โลละเท่าไหร่ จะไปรอดไหม กลับลากันเท่านี้นะคะ FC ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมแล้วก็กดติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ